นี่มิวทำไมคุณไม่ฟังผมเลยวะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นอะ
คุณผู้หญิงครับ ขอโทษนะครับ สนใจดูสร้อยสวยๆไหมครับ ผมทำเองเป็นงาน handmade นี่ครับ มีสวยๆเยอะเลย
ค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
เฮ้ย ไม่เห็นหรือไงว่าคนกำลังคุยกันอยู่เนี่ย ไปไหนก็ไปเลยปะ
ใครคุยกับคุณไม่ทราบ เดี๋ยวขอดูเส้นนี้หน่อยนะคะ
มิวก็ผมบอกแล้วไงว่าเราไม่มีเวลาแล้วอะ รีบไปกันเถอะไม่ต้องดูแล้วไอ้สร้อยเนี่ย
นี่ คุณไม่เห็นเหรอว่าเขากำลังขายของอยู่
ก็บอกให้ไปไหนก็ไปไงวะ
ทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ผมบอกคุณตั้งกี่รอบแล้วว่าเราไม่มีเวลาแล้วอะแต่คุณยังสนใจขอทานบ้าๆได้อยู่อะ
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่คุณบอกด้วย ฉันเบื่อมามากพอแล้ว แล้วนี่ยังไปทำลายข้าวของเขาอีกเหรอ
ก็ช่างมันดิมันได้สักกี่บาทกันเชียววะ
อย่างน้อยๆเขาก็ทำมาหากิน ไม่เหมือนคุณที่เกาะพ่อแม่กิน
คุณครับ ขอโทษนะครับคุณ ทำไมคุณต้องทำกับของของผมแบบนี้ด้วยอ่ะ
ทำไม แกจะเรียกค่าเสียหายเหรอ ได้นะ เงินแค่นี้ฉันหาไม่นานหรอกเว้ย
ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงของพวกนี้ ผมตั้งใจทำมากเลยนะครับ
แกอย่ามีหน้ามาต่อล้อต่อเถียงกับฉันนะ
โอ๊ย
ทำอะไรของคุณเนี่ย
โอ๊ยขาผม
คุณคุณใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งขยับนะคะ เดี๋ยวฉันเรียกรถโรงพยาบาลให้ดีกว่าค่ะ
ไม่ครับไม่ผมไม่ไปโรงพยาบาลขอร้องเถอะนะครับผมไม่อยากไปอ่ะ
ถ้าคุณห่วงเรื่องค่าพยาบาลอ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองค่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นครับ ผมไม่สบายใจที่จะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ขอโทษนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณกลับบ้านฉันดีกว่า เราจะเรียกหมอประจำตัวมาให้นะคะจะได้รักษา
นี่มิว คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยคุณจะเอามันไปบ้านนั่นเหรอ
หยุดพูดได้ละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ผมไม่เคยคิดเลย ว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ จะทำให้ชีวิตของผม เปลี่ยนไป
คุณมิวคะ ดิฉันว่าเขาต้องเอ็กซเรย์นะคะเพื่อดูว่ามีกระดูกหักตรงไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะส่งตัวเขาไปที่โรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
ไม่ไปครับ ขอร้องเถอะนะครับหมอคือ ขอร้องนะครับผมไม่อยากไปโรงพยาบาลอ่ะคือ พอผมไปโรงพยาบาลทีไร ก็จะโดนดูถูกเหยียดหยาม แถมยังได้รับการรักษาที่ ไม่เต็มใจอีกด้วย ขอร้องเถอะนะครับหมอขอร้องเถอะนะครับผมไม่อยากไปที่นั่นน่ะ
งั้นไม่ต้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวรักษาที่นี่เลยค่ะ
ไม่ได้นะคะคุณมิว เขาจำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลจริงๆค่ะ
อืมคุณหมอคะ คุณหมอรักษาเขาที่นี่ได้ไหมคะส่วนค่าอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายเองทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ว่าเขาจำเป็นต้องรักษาตัวอีกหลายสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะ
นี่มิว คุณจะให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
ก็ฉันจะให้เขาพักที่นี่
นี่คุณบ้าไปเหรอ
ก็เป็นเพราะคุณไม่ใช่เหรอเขาถึงเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรครับ ทั้งสองคนใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่เป็นอะไร เพราะถึงยังไงผมก็ต้องไปขายของต่ออยู่แล้วอ่ะ ขอบคุณนะครับหมอขอบคุณนะครับขอตัวก่อนนะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ คุณรักษาตัวที่นี่เถอะค่ะ ส่วนค่าเสียหายแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลน่ะ ฉันจะเป็นคนจ่ายเอง
แล้วผมก็ทำตามที่เธอบอก โดยที่ไม่ได้คิดเลย ว่าผมจะเผลอไปตกหลุมรักเธอ
เป็นไงบ้าง เมื่อคืนหลับสบายไหม
ทำไมกันนะ อยู่ดีๆก็รู้สึกแปลกๆรู้สึกประหม่าที่ต้องสบตากับเธอ ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไม อ๋อ ครับสสบายดีครับ ยังไงก็ ผมต้องขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ผมพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ แล้วก็ ฝากขอบคุณคู่หมั้นคุณด้วยนะครับ ที่ เขายอมให้ผมพักที่นี่เหมือนกันนะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ แล้ว เขาก็ไม่ใช่คู่หมั้นฉันด้วยอะ อ๋อ คุณพอจะซ่อมสร้อยข้อมือได้ไหมอะคะ พอดีมันมันขาดอะ
น่าจะพอได้อยู่ครับ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันหยิบอุปกรณ์ให้นะคะ
รอยยิ้มของเธอ ทำให้หัวใจของผมเต้นแรงมาก แล้วผมก็เข้าใจทันทีว่าตอนนี้ เธอได้หัวใจผมไปครอบครองเรียบร้อยแล้ว แต่คนบ้านนอกอย่างผม คงทำได้แค่ฝันนั่นแหละ เธอไม่เคยทิ้งให้ผมต้องอยู่คนเดียว เธอใช้เวลาเพื่ออยู่กับผมทั้งวัน สนใจในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตลอด และนั่นก็ทำให้ผมปฏิเสธไม่ได้ว่า ผมตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว
ว่าแต่ นี่มันอะไรอะคะ
อ๋อ นี่เหรอครับ คือ สร้อยที่มันเสียครับ คุณให้มุกผมมาไม่ครบ ผมก็เลยหามุกเม็ดใหญ่ใส่เข้าไปแทน แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่ามันมีความหมายว่ายังไง มุกเม็ดใหญ่สีขาว มันหมายถึง ความรักที่บริสุทธิ์
อ๋อ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ถามคำถามคุณเยอะแยะไปหมดเลยอะ ฉันรบกวนคุณหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เลยครับ ผมต่างหากแหละที่ต้องขอโทษคุณ ที่ผมรบกวนเวลาของคุณนะครับ แล้ว แถมคุณยังมานั่งให้กำลังใจผมทุกวันอีกด้วยอะ
ฉันว่ามันสนุกดีอะค่ะ เห็นคุณทำแล้วดูมีความสุข แล้วคุณก็เลิกเรียกฉันว่าคุณได้แล้วนะคะ เรียกว่ามิวก็ได้ค่ะ
ครับคุณมิว อ๋อ ก็ อย่างที่บอกแหละครับ ว่าสร้อยเส้นนี้อ่ะ มันมีความหมายว่ารักแท้ ถ้าหากคุณเจอรักแท้เมื่อไหร่ ก็มอบสร้อยเส้นนี้ให้เขานะครับ
ฉันว่าฉันก็เจอแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่กล้าแม้แต่จะคิดเลย ว่าเธอจะมีความรู้สึกดีๆให้กับผมด้วยซ้ำ ความอ่อนโยนของเธอ ทำให้ผมมีความหวังขึ้นมา ว่าโชคชะตาจะเข้าข้างกับผมบ้าง
นั่นอะไรอ่ะ
แล้วคุณยุ่งอะไร
คุณเก็บอะไรไว้ในนั้น
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ผมเห็นนะ ว่าไอ้บ้านให้คุณมา
นี่ เรียกเขาให้ดีๆหน่อยเขาชื่อเจ เดี๋ยวนะ คุณแอบดูฉันเหรอ
เปล่า ผมก็แค่จะมาหาคุณ แต่ก็บังเอิญเห็นคุณกับมันน่ะนั่งจูจีกันอยู่
แล้วมีธุระอะไร
ก็มาหาคุณไง
แล้วใครอนุญาตให้เข้าบ้านมาไม่ทราบ
คอยดูนะ อีกไม่นานขอทานต้องใส่หัวออกไป แต่ผมนี่แหละ จะอยู่กับคุณตลอดไป
ไม่ ฉันไม่มีวันอยู่กับคุณ ฉันก็พูดชัดเจนแล้วนี่ ทุกอย่างที่มันพังก็เพราะตัวคุณเองนั่นแหละ
ไม่นะมิวคุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ถ้าหมดธุระแล้วก็ออกไปได้แล้วไป
ฉันจะไม่ยอมให้ใครแย่งมิวไปจากฉันแน่
อ๋อ สวัสดีครับ
ขานายหายดีหรือยังล่ะ
อ๋อครับ เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะครับ
ดีแล้ว ผมแค่จะเอาไอ้นี่มาอวดน่ะ มิวเขาให้ผมมา เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนรักแท้ ผมเลยคิดว่าจะขอเธอแต่งงาน นายคิดว่าไงล่ะ
มิว คุณมิวให้มันกับคุณเหรอครับ
ใช่ ในที่สุดฉันก็ได้แต่งงานสักที
ถ้างั้น ผมก็ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณสองคนด้วยนะครับ
นี่ รู้ไหม ว่ามิวเขารู้สึกผิดกับนายมากเลยนะ เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะ เขากลัวว่าผมต้องติดคุก ก็เลยต้องดูแลนายเป็นอย่างดี
อ๋อ เพราะอย่างนั้นสินะครับ คุณมิวเขาถึงได้ทำดีกับผมอะ
ใช่ <laughs> หรือว่านายคิดว่ามิวเขาชอบนายล่ะ แต่ฉันหวังว่านายคงไม่ทำให้เราต้องมีปัญหากันนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ออกไปจากที่นี่ซะ
และแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะหายออกไปจากชีวิตเธอ
เจ
คุณมิว
เจหายไปไหนมา ฉัน ฉันตามหาตั้งนานอะ
แล้วคุณมิวตามหาผมทำไมล่ะครับ
ก็ ยอดบอกว่าคุณกลับบ้านไปหาแม่ หลังจากนั้นคุณก็หายไปเลย
เป็นไปไม่ได้ครับ คือว่าแม่ผมเขาเสียไปตั้งนานแล้วอะ ผมว่าเขาโกหกแล้วล่ะครับ
ช่างมันเถอะ อ๋อ ฉันมีอะไรให้คุณด้วยอะ คือ วันนั้นยอดเขาขโมยของฉันไปอะ ฉันก็เลยไปเอาคืนมา ฉันอยากจะให้กับผู้ชายที่ฉันรักอะ
แต่ ทำไมล่ะครับ ผมไม่มีอะไรดีเลยนะผมเทียบไม่ติดกับเขาเลยด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วไงอะ คุณทำให้ฉันรู้สึกดีแบบที่ ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทำให้ฉันมีความสุข จะรู้สึกผูกพัน ถึงจะเป็นเวลาที่ไม่นานก็เถอะ
ถ้างั้นก็แสดงว่า ผมคือคนโชคดีคนนั้นเหรอครับ
แค่นี้ยังชัดเจนไม่พออีกเหรอ?
และตอนนั้นเอง ที่ผมนึกขึ้นมาได้ว่ามีเพียงแค่ความดีและความซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะทำให้เราได้เจอกับรักแท้ เรื่องสถานะทางการเงิน อาจจะไม่สำคัญจริงๆ กับคนที่รักกัน